สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ทั้งในและนอก ประเทศครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เวลารดผักแล้วครับผม นี่คือผักหอมที่ปลูกไว้ กินเองครับผม ก็มี ผักหอมแล้วก็ผัก ใบเลื่อยครับผม แล้วก็ ผักสะระแหน่ครับผม ที่ ภาษาอีสานเขาเรียกกันครับผม ก็ได้เวลารดแล้วครับผม ก็ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วครับผม ก็สวยอยู่ครับผม เป็นหอมแบ่งครับผม ไม่ใช่หอมหัวครับผม ไม่ใช่หอมแดงครับ นี่คือหอมแบ่งครับผม ก็ ไม่ได้ปลูกเยอะครับผม มีอยู่สองแปลงครับผม แปลงเล็กๆครับผม ก็ต้องดูแลเขาหน่อยครับผม ไก่ก็เข้าได้ครับผม เละเลยครับ ช่วงนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ก็ เป็นแปลงผักใบเลื่อยครับผม ผักใบเลื่อยนี่ก็ ปลูกกินได้หลายปีแล้วครับผม ก็ขยายพันธุ์เองครับผม ปลูกครั้งเดียวพอครับผม ผมก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ